ครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟังไปกันสุขสุขทุกคนนะวันนี้อยู่กับเมโจนะครับคือเก่า อยู่ในค่ายใหญ่ค่ายประจำไอชีสปินนะครับพี่น้องมาจดตำรวจนะครับวันนี้ก็ได้ ระบบเกมดีครับนะครับผมไอชีสปินก็ได้ฝากไว้พี่น้องนะเอ้าฝากกดติดตามกดใจไว้ให้น้ำเปิดแรกเลยแหกหมาน้องหนาข้ามปอยให้สังกระมังโดดกระมังเราเอา เอาเดี๋ยวตำพี่น้องเอ้ยไปเล่นไปวะ
สี่
ไม่แรกก็ได้ตำแล้วโอ้ยสุดยอดสิไปทางไหนอีกแม่นละวะ เอาไม่สองกะไหลตำไปหนาแดงจึงครึ่งจึงแข็ง ให้โลตั้งแต่เปลี่ยนเสียเปลี่ยนผ่ามันอีหมวยนี่มันไหลอย่างเดียวเลย อีหลีไหลอย่างเดียวอีหลีพี่น้อง เฮียสังเกตหลายรอบแล้ว ไหลอย่างเดียว เอาเบิ่งงามๆน้องหล่ะครับพ่อยหอยสังกระมังเดาหนากราบ สีไหลตำไปก่อนแล้วกันนะเอาสามเอียวสามต่ำเต็งต่ำกันไปรวด เอาไหลอย่างเดียวเนี่ยหน้าเตามันไหลป๊าดไหลแห้ง ไหลขั้นนี้ไหลก็ไหล ยาวๆขั้นได้หลอกได้ไหลได้เล่า นกเจ้าบินเจ้ยจะเจิด น้องราหายสังกระมังโดดกระมังเดา ตำกันไปมาเวา โอ้สี่สามเอวโคตรงามเลยดอกนี่ป๊าดดิทั่ว มาคักแท้ละน้องเอ้ยมาเห็ดมาคักมาแท้ แปดหมื่นป๊าด ตำไป โตเนียงเงาเงา ตำไรเซี่ยวขย่าไว้หากันไปน้องละ เห็นมันโลเซิงหรือเราไปแข่งเราไปทำ กันไปล้วน สองห้า สิบเอ็ดว่ะ สิบเอ็ดกับปัดลงแดงเบิดละหน้าเต้าก็ได้ ห้าหมื่นนะบอกว่าอย่างไหนกันไป หยอกใส่ตำไปเรื่อยๆ หน้าเต้าบ่ตัดบ่เปลี่ยนบ่แปลงกันไปจังซี่ละ บ่เปลี่ยนบ่แปลงกันไปแบบนี้ หาหยังกันนั่งหน่อยโอ้หาสามหาเอียวพี่น้อง เตรียมของอีกแล้วดอกนี่เพชรเป็นเลนไปนะ แปดหมื่นป๊าด ติดทั่ว ต่อเนื่องกันตัว ไหลไป ไหลอย่างเดียว มาเบิ่งว่ามันสีเสียวบ่ เสียวกับเสียวบ่ซะเสียวกับบ่เสียวนั่นละ สิบเอ็ดวะ
สี่ หก
เอาเอาเอาซ้ำนี่ซ้ำนี่